โอเคก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆทุกท่าน ห่างหายกันไปนานวันนี้ก็มานะฮะ คลิปใหม่ ผู้สร้างพระไม่ออก วัดปิด ติดโควิด ต้องไปเล่นพระวัดสร้างครับ นี่ครับพระวัดหางน้ำอำเภอท่าตะโก จัดสร้างพระประธานครับ พระป่า ผู้สร้างเก็บเงินไปเป็นปี ก็ไม่ยอมออกพระ ล่าสุดครับเลท4 บาทเป็นรูปช้าง รุ่นไรก็ไปสืบกันเอาเอง ยกเลิกการสร้างคืนเงิน เอาเงินไปเกือบปี ดูครับ มาดูพระวัดสร้างดีกว่า ผู้สร้าง บางรุ่นก็มีแต่ผลประโยชน์นะฮะ ด้วยความศรัทธาหลวงพ่อครับ มา เล่นพระวัดสร้างดีกว่า มาครับมาชมกันฮะ นี่ครับทำบุญมา 6,000 ได้2รุ่นนะฮะ นี่นะครับ1รุ่น1ชุด อันนี้อีก1ชุด เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ นี่ครับ นี่ อันนี้เป็น นี่นะครับของชำร่วยนะฮะ โอ้โหหลุดหมดเลย ดูครับได้มีด3 นิ้วได้นวนากากเงิน แล้วก็ ดูครับ นี่ชินราชนะครับ ทันไหมฮะ แล้วก็นี่ครับนวะ หน้ากากเงินสวยไหมฮะ นี่วัดสร้างนะครับพระมหานพพลเป็นผู้สร้างนะครับ วัดหางน้ำอำเภอท่าตะโกครับสร้างพระประธานครับ พระประธานในโบสถ์นะครับ ดูครับเมตร 2.5 นิ้ว 2.5 หรือ 3 นิ้วก็ ดึงไม่ออกฮะ ดูครับดูภาพโดยรวม อันนี้คือของชำร่วยที่วัดแจกมานะฮะ ทำบุญมา 3,000 บาทจะได้นี้นะครับ นี่1ชุดนะ อันนี้อีก29ลุ้น มาเดี๋ยวเปิดให้ดู2อันแล้วกัน อันหน้าก่อนเลย อันหน้ามีที่เด็ดไหม มาเนื้อเดิมที่เดิม ของเราหรือเปล่า ทองแดงขาวประจำมาไหม ดูครับ ครับ เฮ้ยสีดำ นี่ครับ เนื้ออะไรไม่รู้ ดูไปก่อน ดูครับ โอ้ย เป็นไงครับงานวัดสร้าง ไม่ใช่ผู้สร้างจัดสร้างเอาผลประโยชน์นะฮะ อันนี้ทำบุญพระประธาน ที่ทำคนให้เป็นพระได้ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่ พ่อค้าขายพระนะครับเป็นผู้เก็บสะสม เพราะชื่นชมบารมีหลวงพ่อมาเหรียญที่สอง เปิด ปึ๊บเฮ้ยเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย สงสัยเนื้อนี้จะมีเยอะ โอเคครับ ลงยาไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวเอาไว้ให้ดู ในคอมเมนต์แล้วกันนะฮะอันนี้เดี๋ยวเอาไป แบ่งคนที่ทำบุญมาแล้วกัน เดี๋ยวให้เขาไปเปิดกันเอาเอง คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับคุณหมีพระใหม่ ไม่มีคำว่าอวยไม่มีคำว่ายินยอ ชื่นชมแค่คนทำดีเท่านั้นนะฮะ คนที่หวังผลประโยชน์ ไม่ต้องมายุ่งครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ